Phenix ชวนคนบันเทิงเปิด OTOP DESTINATION เดินหน้าตามนโยบายภาครัฐ ส่งเสริมสินค้าไทยสู่โลก สร้างการเติบโตร่วมกันอย่างยั่งยืน ร่วมชอปของดีภูมิปัญญา สี่ ภาค กับศูนย์รวมสินค้าฝีมือคนไทยที่ดีที่สุดในกรุงเทพมหานคร ใจกลางย่านประตูน้ำ โครงการ Phenix แหล่งรวมอาหารและสุดยอดความอร่อยใจกลางเมือง บนพื้นที่ยุทธศาสตร์ย่านประตูน้ำ ซึ่งเป็นโครงการภายใต้บริษัท เอส เอส World Corp จำกัดมหาชน จัดบิ๊กโปรเจกต์ยิ่งใหญ่ใจกลางกรุง เปิด Phenix The Best Tourist OTOP in Bangkok กับพื้นที่การค้าโซนใหม่ OTOP DESTINATION ศูนย์รวมสินค้าฝีมือคนไทยที่ดีที่สุดในกรุงเทพมหานคร พร้อมเปิดให้เหล่านักชิมและนักช็อปได้มาเลือกสรรกันอย่างจุใจกันได้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ณ บริเวณชั้น เอ็ม โครงการ Phenix ย่านประตูน้ำ
ศูนย์รวมสุดยอดความอร่อยทั้งวัตถุดิบ แล้วก็อาหารการกินครบจบ แต่ว่าคนไทยทั้งคนต่างประเทศ กินอย่างเดียวไม่ได้ เพราะกินแล้วต้องช็อปด้วย นั่นจึงเป็นที่มาของการที่ได้ไปปรึกษากับท่านรัฐมนตรีมหาดไทยว่าอยากได้โอท็อปเพราะตอนนี้มันไม่ใช่โอท็อปแบบที่เราเคยเห็น มันเป็นโอท็อปแบบโอ้โหแบบพรีเมียมมากๆซึ่งหรือซึ่งเขาใช้คำว่าโอท็อปขึ้นเครื่อง
อืม
โอท็อปแบรนด์เนม
ค่ะ
โอท็อปมีแบรนด์ นี่ยังไม่ทันเปิดเลยนะคะเมื่อเช้ามาถึงเนี่ยซื้อกันไปแล้ว
ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว แล้วแต่ละอย่างมาจากแต่ละจังหวัดที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
Phenix แห่งนี้เนี่ย เอ ดับเบิลยู ซี คือเป็นเจ้าของนะคะ ก็มอบพื้นที่ชั้น เอ็ม ให้ทั้งหมดมาอยู่ฟรี
อืมค่ะ
ฟรีเลยค่ะเพื่อที่เราจะได้ช่วยกันยกระดับโอท็อปให้ทั้งคนไทยและชาวต่างประเทศในเมืองนะคะ
ค่ะ
ได้มีจุดที่เข้ามาชิมแล้วก็ช็อป แล้วก็สมมุติว่าเขามีการโอท็อปเปลี่ยนจังหวัด ยังสามารถสแกนแล้วก็ยังสั่งซื้อของกันได้ต่อไป แล้วก็จะหมุนเวียนต่อไปเรื่อยๆ เมื่อสักครู่ท่านท่านอธิบดีบอกว่า โอท็อปซิตี้ก็จะจัดแบ่งมาให้ที่นี่ด้วย
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นเรื่องข่าวดีมากๆ ที่ Phenix อร่อยฟินบินได้ประตูน้ำ ซึ่งสมัยก่อนเรามาเพียงแค่ชิม
ใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้เราก็ทั้งชิมทั้งช็อป
ค่ะ
ครบจบสมบูรณ์อยู่ที่ under one roof เลยค่ะ
ค่ะคือที่เนี่ยอาหารอร่อยมากอยู่แล้วนะคะอยากให้ทุกๆท่านเนี่ยมา
ค่ะ
Phenix ประตูน้ำ
ค่ะ
เป็นเป็นจุดศูนย์กลางอ่ะเรียกว่าอาหารอร่อยทุกอย่างจากร้านต่างจังหวัดอยู่ไกลๆที่บางทีเราไปหาทานไม่ได้เรามาหาทานได้ที่นี่แล้วนอกจากอาหารวันนี้ที่เพิ่มเติมก็คือโอท็อป
ค่ะ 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 ค่ะ
ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วด้วยนะคะของ
อืม มาเตรียมซื้อของเล่ย
ใช ใช่ค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วก็มีคุณค่ามันเป็นภูมิปัญญาของคนไทย
ค่ะ
ค่ะ
คือถ้าของใช้นะคะ ทั้งของใช้เนี่ยจะอยู่ชั้น M ถ้าของรับประทานของ
ค่ะ
OTOP เนี่ยจะอยู่ชั้นสี่อยู่บนสวรรค์ของนักชิมด้วย
อืม ค่ะ
จริงๆเนี่ยของเราทั้งหมดเนี่ยทุกชั้นเลยหนึ่ง สอง สาม สี่อาหารหมดเลยมีทั้ง raw material
ค่ะ
ingredient แล้วก็ตัว seasoning ส่วนชั้นสี่เนี่ยเป็นแบบชั้นกินจริงๆรวมกับของที่จะซื้อกลับบ้านได้ด้วยแต่สำหรับชั้น
ค่ะ
M เนี่ยช้อปปิ้งได้เลยนะคะไม่ว่าเสื้อผ้าเครื่องถมอะไรต่างๆเมื่อกี้นี้กล่องที่เขาใช้ paint
ค่ะค่ะ
สวยมากสวยจริงๆอยากชวนกันมา
แต่ว่าต่อไปที่นี่ก็เป็นศูนย์รวมของสินค้าโอท็อปทั่วประเทศทั่วทุกภาคด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะถึงเราถึงตั้งว่าเป็น
คะ
OTOP ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครและจะมีตลอดไปไม่ใช่มาแบบช่วงๆเหมือนที่ Impact
ค่ะอย่างน้องวันนี้ได้เดินดูสินค้าโอท็อปเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงเป็นไงน้องดูแล้ว
ค่ะ รู้สึกว่าภูมิใจมากค่ะที่งานนี้เกิดขึ้นแล้วก็เป็น OTOP Destination ที่อยากให้ทุกคนได้ลองมาเดินดูกันนะคะ เพราะว่านอกจากสินค้าจะหลากหลายจากสี่ภูมิภาคแล้วนะคะ ก็เออเป็นเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาไทยอย่างหนึ่งเลยค่ะ
ใช่
ที่รู้สึกว่าเหมือนพอรวบรวมมาในที่เดียวเนี่ย เราก็สามารถเดินมาครบจบที่เดียว แล้วก็คัดสรรคุณภาพมาทุกร้านแน่นอนค่ะ
อืม ค่ะ
ทั่วประเทศเลยอ่ะน้องไปเดินแล้วเป็นไงจ๊ะ
จริงๆผมชอบสินค้าโอท็อปอยู่แล้วครับเพราะว่าผมชอบสนับสนุนสินค้าของคนไทยฝีมือคนไทยเพราะว่า
อ๋อ อืม
ทุกอย่างที่เขาทำเนี่ย ผมว่ามันละเอียดมากๆแล้วก็มันเป็นเหมือนกับมันเป็นวัฒนธรรมของเขาเลยอะไรเงี้ยผมว่าผมก็อยากสนับสนุนให้คนคนไทยมาช็อปมาซื้อกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ อืม ใช่เพราะว่าแต่ละจังหวัดก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละจังหวัดนะคะแล้วไม่ต้องเดินทางไปไหนมา
ครับใช่ครับ
ค่ะ
Phenix ประตูน้ำแห่งเดียวจบตรงนี้เลยนะคะ เป็นไงได้ไปเดินบ้างไหม
ก็เดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จก็จะไปเดินแล้วครับ
เดี๋ยวจะไปเดินเดี๋ยว
น่าเดี๋ยวจะไปเดิน
เพราะว่า
จะไปเดินอีกเดี๋ยวจะไปเดินอีกค่ะ
เตรียมเลยเตรียมเลย
ต้องถามคุณหลีดดีกว่าวันนี้คุณหลีดหมดไปเท่าไหร่นะคะ
อ๋อนี่ตอนนี้นะคะยังไม่กล้าไปจ่ายเพราะอะไรไปจองจองจองเพราะว่าเวลามีน้อยเลยบอกว่าอันนี้ช่วยจองไว้ก่อนนะจองแล้วแทบจะทุกร้านบอกเลยว่าเพราะดีมากๆได้ได้เลยยินดีเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณหลีดพาพวกเราไปเดินอืมเมื่อกี้เห็นแวบๆของน่าซื้อเยอะแยะเลยค่ะค่ะ
น่าซื้อเยอะมากค่ะ ชุดเนี่ยชอบเลยเรียกว่าสอยเรียบ ค่ะก็อยากเชิญชวนนะคะเอ่อช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่เราก็ต้องจับจ่ายใช้สอยเพื่อที่จะหาของขวัญของฝากหลีดว่าวันนี้ Phenix ได้ปรับโฉมแล้วทั้งชิมทั้งช็อปไม่ว่าจะเป็นของใช้ของกิน Phenix อร่อยฟินบินได้ประตูน้ำตอบโจทย์คุณได้เลยค่ะรีบมาเลยนะคะและยิ่งโดยเฉพาะบ่ายวันนี้นะคะ เค ที ซี
ค่ะ
ใครมีบัตร
อ่า
เค ที ซี สองร้อยบาทรับสิทธิ์ไปเลย
ใช่ค่ะสิทธิ์มีจำนวนจำกัดด้วยดังนั้นต้องรีบๆมากันเยอะๆนะคะสองร้อยสิทธิ์ได้รับไปเลยสองร้อยบาท
เดี๋ยวนั้นเลยนะคะ ใช่ สองร้อยสิทธิ์ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มาเลยนะคะมาชิมมาช็อปค่ะ ชั้นหนึ่งเชฟแมนก็อยู่นะคะมันกี่ by เชฟแมน
ค่ะ
อยู่ชั้นล่าง แต่ชั้นสี่นี้เป็นสวรรค์ของนักชิมเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารอิตาเลียน จะเป็น fine dining หรือว่าจะเป็นฟาสต์ฟู้ดมีหมดค่ะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดราคาจับต้องได้ทั้งหมดนะคะ
คุณหรีดการันตีค่ะ คุณหรีดการันตีนะคะ
ค่ะ ค่ะ